กลับมาพบกันอีกแล้วครับสำหรับนิตยสารคู่ใจครับ Race Bike and Race Super Bike ครับคันนี้ จัด Honda PCX 150 ครับ ชั่วโมงนี้นี่ต้องยกให้เขาเลยสำหรับสกูตเตอร์ยอดฮิตคันนี้ครับ คันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวแต่งจากร้าน Volume Racing ทีมช่างป๊อสสาย 4 by Volume Jean นะครับผม คันนี้เนี่ยมีออปชั่นจัดมาให้เพื่อนได้รับชมกันเพียบเลย เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเขาทำการปรับแต่งอะไรกันไปบ้าง เริ่มกันที่ปั๊มลอยครับ เลือกใช้เป็น Brembo Racing Rossi ครับเป็นตัว ที่ Rossi ก็ใช้เหมือนกันครับในการแข่งขันรายการ MotoGP ครับ เติมความหรูหราด้วยฝากระปุกแอนครับผม เลือกใช้ประกับคันเร่งทดรอบของ Active ครับผม ทางด้านมือเบรกหลังเลือกใช้เป็น Brembo Koken ครับ จัดชุดกันสะบัด O-Ring SDMS ครับ แบรนด์ยอดฮิตที่วัยรุ่นต้องมีติดกันทุกคัน ทำการปรับแต่งมาใช้ชุดแฮนด์ไทเทเนียมครับ ของร้านช่างอิสรยา ทางด้านล่างเลือกใช้คาลิปเปอร์ Brembo Racing 4 ลูกสูบครับดิสเบรกหน้าเป็นออฟเซ็ตอลูมิเนียมครับ ที่มีกันทุกคันครับ ระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนครับ เลือกใช้ของ Öhlins ครับ แบรนด์ระดับโลกที่ใครๆก็ไว้ใช้ครับ เก็บงานเนียบๆด้วยขาตั้งคู่ไทเทเนียมครับ ชุดล้อซิ่งที่วัยรุ่นจะขาดไม่ได้กับแบรนด์ยอดฮิตอย่างอาร์กอน เพิ่มความดุดันให้รถมีความลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ กับการ์ดครอบท่อคาร์บอน การ์ดครอบหม้อน้ำคาร์บอนครับผม คันนี้โดยรวมก็มาด้วยโทนสีดำด้านตัดกับส้มครับ เป็นสีสันใหม่จาก Honda PCX แถมออปชั่นก็ระดับท็อปทั้งนั้นครับ ฝากติดตามด้วยครับของสำหรับ PCX ของ Volume Racing ครับ